สวัสดีค่ะคุณแม่ วันนี้มาทำอะไรคะ
มารับเงินเยียวยาค่ะ
ค่ะสำหรับหลักฐานที่มารับเงินเยียวยามีอะไรบ้างคะ
สำเนาบัตรประชาชนตัวเราและก็ของเด็กค่ะ
โอ้ครบถ้วนทีเดียวเลยนะคะ แล้วเอ่อคุณแม่คิดว่าการที่มารับเงินสดในวันนี้อะค่ะ แบบว่าสะดวกสบายหรือว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อะคะ
สะดวกค่ะ
สะดวกใช่ไหมคะ สะดวกกว่าการโอนเงินค่ะ ไม่ทราบว่าเพราะอะไรคะหรือว่า
เพราะเราไม่ต้องเดินทางไปเบิกไปกดอย่างนี้
แล้วมีความรู้สึกยังไงคะที่แบบว่ารัฐบาลได้ช่วยเงินตรงนี้อะค่ะเยียวยา สองพัน บาท
ก็ดีค่ะ เพราะเราจะต้องเอาเงินตัวนี้ไปให้เด็กกินด้วยไปในการเรียนอะเพื่อจะซื้ออะไรต่ออะไร
เงิน สองพัน ที่ใช้ในการเยียวยาหนูมีความพึงพอใจระดับไหนคะ
พอใจมากค่ะ
แล้วเงิน สองพัน นี้หนูจะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างคะ
เอาช่วยเหลือผู้ปกครองค่ะจ่ายค่าเน็ตเรียนออนไลน์ค่ะ
ค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
คุณแม่มีความพึงพอใจไหมครับ เกี่ยวกับการเงินกู้ของรัฐบาลที่ช่วยเหลือ
ก็ ดีใจค่ะก็ภูมิใจที่ว่าได้เงินตรงนี้มาก็จะได้เก็บเอาไว้ให้เขาไว้เรียนเอาไว้ซื้อพวกอุปกรณ์การเรียนอะไรนะคะ
ครับ แล้วหนูมีความรู้สึกไงครับ
ดีใจ
ดีใจและและเรียนเรียนออนไลน์กับ เรียนที่โรงเรียนอันไหนดีกว่ากันครับ
เรียนที่โรงเรียน
อยากอยากให้มาเรียนที่ ที่โรงเรียนใช่ไหมดีกว่าดีกว่าเรียนออนไลน์เนาะ
อยากให้ครูพูดถึงเกี่ยวกับเอ่อโครงการเยียวยาเงิน สองพัน บาทของนักเรียนนะคะ ในฐานะที่คุณครูเอ่อเป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับลงข้อมูล ดี เอ็ม ซี ค่ะ
ในโครงการ เงินเยียวยานักเรียน สองพัน นะคะ จากเมื่อวานที่ได้ดู ร่วมดูการประชุมชี้แจงการลงข้อมูลการรับเงินเยียวยาของนักเรียนจำนวนคนละ สองพัน บาทนะคะ ระบบที่ เขาจะทำขึ้นมาเพื่อให้โรงเรียนได้กรอกข้อมูล ในการรับเงินของโรงเรียนแต่ละชั้นนะคะ คือคิดว่าโรงเรียนของเราไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ เพราะว่า ก็ ระบบก็จะดึงข้อมูลจาก ดี เอ็ม ซี ของเรานะคะ เพียงแต่เราต้องกรอก ลงข้อมูลว่า เด็กคนนี้ใครมาเป็นผู้รับ เงินนะคะ ผู้ปกครอง นะคะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โรงเรียนเรา ดูแล้วก็คือน่าจะรับเงินได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สำหรับโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น ในส่วนของความพึงพอใจ เมื่อเช้านี้ก็ได้สอบถามและก็ได้สัมภาษณ์กับทางผู้ปกครอง ผู้ปกครองมีความพึงพอใจมากที่สุด ในส่วนของการนำเงินไปใช้ สองพัน นั้น ผู้ปกครองก็จะนำไปใช้ในเรื่องของส่วนตัวเป็นส่วนใหญ่ และก็มีบางส่วนที่จะนำไปใช้ในเรื่องของการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ในส่วนของนักเรียนนั้นสอบถามว่ามีความพึงพอใจไหมดีใจหรือไม่ ก็นักเรียน ทุกๆคนก็ตอบว่ามีความพึงพอใจเป็นที่สุดนะครับ ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับ ในส่วนของสถานศึกษานะครับ ก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีและมีประโยชน์ต่อผู้ปกครองโดยตรงนะครับ ก็เห็นว่าควรจะมีโครงการแบบนี้อีกต่อไปครับ